สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ สมเด็จองค์ปฐม หรือ พุทธพระพุทธ สิขี ทศพล ญาณที่หนึ่งนะครับ พระพุทธสิขี ทศพล ญาณ ที่หนึ่งนะครับ เนื้อผงนะครับ พระองค์นี้เป็นของ Wat Tha Sung จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นพระพุทธองค์ องค์แรก ของโลก หรือองค์ที่หนึ่งของ โลกและจักรวาลนะครับ ทรงเป็นแบบอย่างให้ พระพุทธองค์ องค์ต่อต่อมา ได้ศึกษา เป็นแนวทางเพื่อ บรรลุโพธิญาณนะครับ เดี๋ยวผมจะชมใกล้ๆนะครับ ในหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างอีกข้างนะครับ ด้านเศียรนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะมีรูปยันเกราะเพชรนะครับยันเกราะเพชรนะครับ วันนี้ผมขอจบการบรรยาย สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม จงเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมา สัมมาอาชีวะชอบนะครับขอให้อย่าเจ็บ อย่าจน และมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ